ก่อนจะหยุดปีใหม่กันแบบยาวๆ ขอพามาฮิวใจกันหน่อยที่ “เกาะสมุย” เกาะที่ได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์แห่งอ่าวไทย คราวนี้โชคดีได้บินกับบางกอกแอร์เวย์สตรงจากกรุงเทพถึงสมุย ไม่ต้องต่อเรือให้วุ่นวาย ลงเครื่องปุ๊บก็หาของอร่อยกินที่ร้านครัวชาวบ้าน เป็นร้านอาหารริมทะเลที่มีเมนูเด็ดอย่างวายคั่ว นอกจากนั้นยังมีอาหารทะเลให้เลือกกินอีกหลากหลาย รสชาติอร่อยแบบบ้านๆ สมมงรางวัลบิบกูมองจากมิชลินไกด์ แวะมาลองชิมกันได้ หลังจากอิ่มแล้วก็ขอพามาทำกิจกรรมน่ารักน่ารักกันที่บ้านโบราณณสมุย เป็นบ้านโบราณอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่ตกทอดกันมา ห้า รุ่น บ้านหลังนี้เปิดให้เข้าชม พร้อมสอนทำขนมด้วง ขนมโบราณสูตรต้นตำรับ ทำจากแป้งผสมกับมะพร้าวขูด นำไปปั้นเป็นก้อน แล้วบิดให้เป็นเกลียว จากนั้นจึงนำไปทอดจนเหลืองกรอบ แล้วเคลือบด้วยน้ำตาลจนชุ่ม ลักษณะจะคล้ายๆกับขนมไข่เต่า แต่เคี้ยวอร่อยกว่า เพราะมีเนื้อมะพร้าวแทรกอยู่ด้วย ได้ทั้งความมัน ความหอม กินกันเพลินมาก มื้อเย็นต้องเป็นอะไรที่เบาสบายท้อง เดอะเนเจอร์สมุย ร้านอาหารสุขภาพที่เน้นการนำวัตถุดิบท้องถิ่น มาปรุงแต่งอาหารในแต่ละจานได้อย่างลงตัว เมนูอาหารมีทั้งเมี่ยงกลีบบัว ข้าวคลุกกะปิ ขนมจีน ข้าวยำสมุนไพร ผัดไทย โดยแต่ละเมนูจะนำสิ่งที่ปลูกภายในร้าน มามีส่วนร่วมกับอาหารทุกจาน ตรงตามคอนเซปต์ที่ว่า ปลูกที่กิน กินที่ปลูก นอกจากจะปลอดภัยจากสารปนเปื้อนแล้ว ยังได้สุขภาพที่ดีตามมาด้วยเช่นกัน ค่ำนี้ขอเลือกที่พักเป็น Best Western เฉวงสมุย เป็นโรงแรมขนาดกระทัดรัด แต่ห้องพักใหญ่เกินคาด สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน จะมาพักคนเดียว หรือมากับครอบครัวก็เหมาะ และที่ทำถึงอีกอย่างเห็นจะเป็นรายการอาหาร รสชาติอร่อยกลมกล่อม มีให้เลือกเยอะมาก ที่เด็ดเลยคือ แกงส้มปลากระพง และหมูโคหรือหมูโคะ กินพร้อมกับใบเหลียงผัดไข่คือฟินมาก สิ่งที่ได้ครั้งนี้คือมุมมองที่ต่างออกไปจากเดิมของ “เกาะสมุย” เพราะที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ทะเลสวยๆ หรือความสนุกยามค่ำคืน แต่ยังมีมุมลับๆจากชุมชน ที่อยากส่งต่อเรื่องราวต่างๆ สู่สายตานักท่องเที่ยว วันหยุดนี้ใครยังไม่มี plan ลองไปนอนแช่น้ำทะเลกันได้ที่ “เกาะสมุย”